ตารั่ว รู้หรือเปล่าหลายคน ว่าทำไม รักกันนานดีกว่าคนสวยหาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ถึงไม่มีความหมาย ดูไปจะซึ้ง คนดี ดี ว่าทำไม หาคำหน้าดีกว่าคนสวย คนร่ำรวยก็อาจจะมี ถึงไม่มีความหมาย ถึงใคร ใครเจ้า ทำหน้าเศร้าทำไม
สวัสดีครับผมเป็นตัวแทนของเยาวชน อบตเอาลึก เอาลึกหน่อย พอดีมันตื่นเต้นนะคนจัดนึกโหลดได้โอ้โอ้ย ตื่นเต้นนิดเดียวไม่มาก
แต่ว่าเล่นเกินนี่
พอเดียววันนี้ผมไม่เป็นอาจารย์คนรับภารกิจหนึ่งหมายก้อนผู้นำท่วมนี่
อ๋อปานนั้นแน่นอน
ครับ จะมันเลยปะนั้นเลย วันนี้วิชาแรกที่เราจะเรียนนั้นเป็นวิชาภาษาอังกฤษ แต่ก่อนอื่นนั้นครูจะให้นักเรียนนั้นแนะนำตัวก่อนครูอัญเชิญนิชาคุณ
ผมมีเสือเป้ครับ
ผมมันชื่อสำลีครับ
ผมชื่อเนี่ยหมวงครับ ผมชื่อเลี้ยวเรียนครับ
แนะนำชื่อกันเสร็จแล้วก็ต่อไปจะเป็นการจัดระเบียบต้องมืด อ้าวไม่ต้องตรง
อ่านเล่นนะมุกนี้เนาะ
ต้องหมดแถวต้อง เอาขาชิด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  คนขาชิดหน่อย
คิดแล้ว
นะ วิชานี้นะเป็นวิชาภาษาอังกฤษ วิชาภาษาอังกฤษนี่เป็นวิชาที่สุดยอดนะนักเรียน
ไม่เอาครับไม่เอาภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษเจ็บเจ็ดตัวก็จริงนะครับแต่มีดีอยู่แค่สามตัวเองครับ
แต่ตัวไหนมั่งนะนักเรียนว่านะ
เอาก็ตัว A B C D
เราจะรู้นะ
ไม่ดีครับ
นั่นเราไม่ดีโอ้คู่ว่ากันล่ะมันยัง A B C D ติดโลกได้มันจะไม่ดี โอ้ใช่แล้วใช่แล้วเนี่ยเป็นสนใจไปเรียนของเราดีวะ ครูจะตายภาษาอังกฤษนักเรียนตอบภาษาไทย ครูถามภาษาไทยนักเรียนตอบภาษาอังกฤษ คำแรกวันนี้มีคำว่า ปัง
ของภาษาอังกฤษบอกกับ
โอ้โหบัก
ไอ้เร่
เอาแบบ accent นะ accent ดูกูดูกู
กล้อง
บัก แบบนี้เลย
ได้ครับได้
กล้องบัก กล้องกล้องบล็อกบล็อกกล้องกล้องกล้องบล็อกบล็อกบล็อก ไปไปไปสอบไปสอบไป สำลี